อีกหนึ่งลูกเล่นที่น่าสนใจนะคะของคันนี้ก็จะเป็นในช่วงกลางคืนเนี่ยก็คือตัวไฟ Ambient Light นั่นเองนะคะ อ่าซึ่งสามารถปรับเปลี่ยนได้หลายรูปแบบเหมือนกันนะ ถือว่าสนุกเลย ก็เข้าไปที่ตัวรถนะคะ แล้วก็เลือก Vehicle Settings แล้วก็เลือกเป็น Ambient Light นะคะ อ่าในส่วนของ Ambient Light เนี่ย ก็คือไฟที่ฉายอยู่รอบห้องโดยสารนะทั้งตรงส่วนตรงนี้แล้วก็เนี่ยตรงบริเวณไฟรอบลำโพงต่างๆ พวกนี้สามารถที่จะปรับสีได้หลากหลายมากนะคะ เราจะเห็นว่าบนจอเนี่ยจะมาเป็นแบบรูปแบบของ สเปกตรัมเลยนะ แต่พอกดจริงมันก็จะแยกเป็นเป็นสีสีไป ซึ่งก็ยังถือว่าเยอะมากนะคะ ตั้งแต่จากสีขาว มาเป็นสีแดง สีส้มนะคะ สีเหลือง เหลืองมากเหลืองน้อยนี่ยังพอเลือกได้ด้วยนะคะเนี่ย เหลืองเข้ม เหลืองอ่อน เขียว เขียว เขียวแบบเขียวจี๊ด เขียวน้ำทะเล อ่านี่เขียวสด ขณะเดียวกันก็สามารถปรับความเข้มได้นะนี้มันก็จะช่วยความ เขาเรียกอะไรความสว่างนะคะของตัว ambient light ที่เรารู้สึกว่าโอเคอันนี้เลเวลห้าคือสว่างสุด แล้วก็มาจนกระทั่งถึงเลเวลศูนย์ก็คือไม่มีเลย อันนี้ก็เลือกได้เช่นเดียวกันนะคะ เดี๋ยวเชงลองเลือกไว้สักเลเวลสามก่อนเราจะได้เห็นสีนะ แล้วก็ ไล่มาเดี๋ยวสีฟ้าไปจนกระทั่งสีน้ำเงิน สีม่วงเลย ซึ่งตรงเนี้ยนอกเหนือจากปรับได้มากกว่าเพื่อนแล้วนะคะ แบบในในรถคันอื่นๆแล้วเนี่ย เลือกได้ด้วยนะจ๊ะว่าสีที่เลือกเนี่ยจะเอาทั้ง whole vehicle นะคะ ตรงนี้มีภาพจำลองให้ดูว่าคือ ทั้งคันเนี่ยเอา ambient light สีม่วง หรือว่าไม่เอาอ่ะ ด้านหน้าฉันขอเป็นสีแดงอ่าข้างหน้าสีแดงนี่ในภาพก็เป็นข้างหน้าสีแดง เสร็จแล้วเราก็มาปรับว่าข้างหลังอ่ะขอแบบ cool ๆสีฟ้า แบบนี้ก็ได้เช่นกันเนี่ยด้านหลังก็เป็นสีฟ้า อันนี้ก็แนวนิดนึงนะ ส่วนตัวก็คิดว่าเวลาเซตคงก็คงอยากจะเซตเป็น whole vehicle มากกว่า ซึ่งพอเล่นหลาย ๆ สีแล้วเห็นว่าสีแดงก็ค่อนข้างเข้ากับรถคันนี้อยู่นะคะ มันก็ให้ feel ข้างในที่ดูสปอร์ตมากยิ่งขึ้น และไม่ใช่แค่นั้นนะคะ อันนี้ เป็นสีแบบนิ่ง ๆ ใช่ไหม dynamic ได้ด้วยนะจ๊ะ ก็คือเปลี่ยนสีไปเรื่อย ๆจ้ะ เดี๋ยวน้องจะเปลี่ยนเองขอปิดอันหมดนี้ก่อนอ่ะ แล้ว Dynamic Mode เนี่ยก็จะเลือกได้ทั้งหมด สาม เซตนะคะของสีก็คือ Tropical นี้ก็จะเลือกสีโทนร้อนนะคะ มาให้เราสลับสีไปเรื่อยๆ แดงเหลืองส้ม Sea of Stars นะคะก็เป็นสีโทนเย็น ฟ้า เขียวนะคะ เขียวน้ำทะเล เนี่ยกดให้ดูที่พอเป็น Sea of Stars นะคะ ก็จะเป็น feel เย็นๆ ตอนที่ขับมาจริงๆสีโทนนี้ก็สวยเหมือนกันนะ แล้วก็เป็น colorful เลยค่ะ เอามันทุกสเปกตรัมแบบทุกเฉดสี น้องก็จะค่อยๆกระพริบสว่างกระพริบสว่างไป อันนี้ถามว่า distract ไหมหรือในการขับรถเนาะว่าแบบเปลี่ยนไปเรื่อยๆแบบ discotheque ขนาดนี้อะไรอย่างเงี้ยใช่ว่านี้แล้วแต่บุคคลเหมือนกัน แล้วก็เลือกความเข้มความอ่อนได้ความความสว่างของแสง ถ้าปรับน้อยลงมาก็จะไม่รบกวนสายตาเนาะแล้วแต่คนชอบเลยอ่ะและยังไม่จบแค่นี้นะคะ เมื่อกี้ก็คุยกับก๊อฟก็บอกว่า เอ๊ะแล้วมันตามเพลงได้หรือเปล่า มันมีด้วยนะโหมดเนี้ยโหมดตามเพลงนะคะ ก็คือ Music Rhythm นะคะ ตามจังหวะเพลงเลยจ้า แล้วก็แน่นอนนะคะ สามารถเลือกเป็นสีได้นะคะ มีอ่า distinctive เพิ่มขึ้นมาด้วยอีกอีกเซตหนึ่ง เดี๋ยวเราจะลองเปิดเพลงนะ แล้วดูกัน ขอเป็นอ่า tropical แล้วนะ อ่า เพลงมา เดี๋ยวบลูทูธเมื่อกี้คอนไม่ได้ connect หลุดออกละมั้ง เดี๋ยวนะ
อ่ะต่อละเอ้ย disconnect
ใช่ เมื่อกี้มัน connect มัน connect for call อย่างเดียวแป๊บนึงนะ
connect ละ ขึ้นว่า connect
อ่ะ งั้นเดี๋ยวมาดูในส่วนของการ connect Bluetooth เนี่ย ปกติเราก็จะใช้ฟังเพลงใช่ไหมคะ เราก็กดผ่านโหมด Music ได้เลยนะคะ มันก็จะมีบลูทูธอยู่ในนี้ แล้วก็เลือกได้ อ่ะ มาแล้วเพลงมาเห็นไหมฮะ
อ่า
อันนี้เลือกสีเป็นโหมด tropical
Colorful Flowers by Tokyo Music Walker.
นี่ ambient light นะคะ แบบตาม
รอบคันนะครับ
จังหวะของเพลง
Over You by Och.
แบบนี้เลย เพลงเร็วเพลงช้า ทั้งแบบการกระพริบแล้วก็การปรับความเข้มความสว่างตามจังหวะ อันนี้ถือว่าสนุกเลยนะ
A Magical Journey Through Space by Lenel Casio.
โอเคเรากลับไปที่โหมด ก็เล่นได้สนุกสนุกนะคะ ส่วนตัวเชงคิดว่าก็เหมาะกับจังหวะแบบอาจจะจอดรถนะ แล้วก็ยังอยู่ในรถกันอะไรเงี้ยนั่งเล่นอะไรเงี้ย
เพราะว่าถ้าเปิดตอนขับมันก็มีแบบอ่ากวนๆสายตานะมันกระพริบ
มัน มันก็อาจจะกวนสายตาคนขับนิดนึงเหมือนกันนะก็
ใช่ใช่
แม้ว่าจะปรับความสว่างที่เลเวลหนึ่งแล้วก็ตามนะเชงว่ามันก็ยังแบบค่อนข้าง colorful เพราะฉะนั้นตอนขับขี่จริงก็อาจจะไม่ได้ใช้ทั้งสองโหมดนี้นะคะก็แนะนำว่าเปิดเป็นไฟนิ่งๆดีกว่า ก็ประมาณนี้ค่ะสำหรับโหมด Ambient Light ที่ถือว่าให้มาแบบ หลากหลายสนุกนะ เล่นได้หลากหลายรูปแบบเลย อ่าแล้วก็ช่วงกลางคืนนะคะ ก็จะเห็นว่าพวกไฟพวกนี้ก็จะมี
เราแตะไปที่ตรงกลางไฟได้เลยนะอ่าตรงนี้ก็เปิดเป็นไฟขึ้นมา
อ่าใช่ อันนี้ก็ดีนะ ไม่ไม่ต้องก็ save แบบจำนวนปุ่มที่เราต้องมานั่งหา อยากเปิดไฟก็กดไฟ แล้วก็ในส่วนของ ไฟ อ่าตรงนี้นะคะก็สว่างดีค่ะเป็น อ่าโทนออกสีขาวนะคะ จะไม่ใช่แบบโทนส้มๆ ซึ่งอันนั้นมันบางทีมันก็จะ ทำให้สีที่เรามองเห็นอ่ะมันมันเพี้ยนไปนะ อันนี้ก็ถือว่าโอเคเลย ความสว่างก็ดีค่ะ เวลา ส่องกระจกเนี่ยเราก็จะเห็นสีใกล้เคียงความจริง
แล้วก็ดู นี่นะครับบริเวณ ปุ่มปรับการทำงานต่างๆก็มีไฟบอกให้เรา ก็มองเห็นได้ง่ายครับตอนกลางคืน ดูที่ปุ่ม start ก็สวยดีนะครับ มีคำว่า start stop แล้วมันเป็นเหมือนกระจกสะท้อนตัวหนังสืออยู่ข้างล่างเนี่ยเป็น start stop เต็มไปหมดเลยก็ก็ดูสวยไปอีกแบบนึง บริเวณคันเกียร์ก็มีไฟนะครับ รวมถึงบริเวณพวงมาลัยก็มีไฟอยู่ แล้วก็ ด้านข้างประตูนี้นะครับ
อือฮึ แล้วก็หลังจากที่นั่งมาแล้วก็ลองฟังเพลงเนี่ยเราก็พบว่า เอ่อในเรื่องของเครื่องเสียงลำโพงเนี่ยจะไม่ใช่จุดเด่นของของคันนี้นะคะ อันนี้ก็แล้วแต่ ความชอบในการ รสชาติของเสียงลำโพงของแต่ละคนที่ชอบด้วยแต่โดยรวมแล้วก็เป็นคันที่ไม่ใช่คันที่เราชอบมากๆคันหนึ่งก็ฟังได้แต่ว่าไม่ได้แบบ เบสไม่ได้เน้นต้องบอกอย่างนี้เลยเนาะเสียงกลางเอ่อเสียงนักร้องเนี่ยในบางเพลงก็มีความใสได้ระดับหนึ่ง แล้วก็ จากที่ฟังพวกเพลงเครื่องดนตรีก็ก็ทำได้กลางๆ สามารถที่จะปรับ Equalizer ได้นะคะ เดี๋ยวดูกันสักนิดนึงแล้วเนาะ จริงๆโหมดที่เขาให้ปรับมาได้เนี่ยค่อนข้างหลากหลายเหมือนกัน ก็ไปที่ Home ก่อน
ที่ที่เปิดเพลงนะ
อ่า แล้วก็ Music เลยนะคะ แล้วก็
Audio
Audio อ่ะ ตรงนี้ก็เลือกได้ทั้งแบบ Hi-Fi Room Live Stage นะคะ แล้วก็ตรง Equalizer เนี่ย ก็คือสามารถที่จะ custom ปรับเองได้ หรือจะเลือกเป็นโหมดที่เขา preset มาให้แล้ว ก็ได้เหมือนกัน ทั้งแบบ Jazz Classic Country Electric Retro Pop Rock Dance นะคะ หรือจะ reset เลยก็ได้เหมือนกัน แล้วก็สามารถปรับความดัง แยกกันได้นี่ก็ดีนะ จริงๆแล้วแบบทั้ง Media Volume Phone Volume Voice Volume แล้วก็ Broadcast Volume นะคะ ความสว่างของหน้าจอ ส่วนตัวเชงก็ชอบนะคะที่มันให้เราปรับเองได้ด้วยไม่ได้แบบเป็นแบบระบบ automatic ที่บางทีแบบปรับให้เราอัตโนมัติแต่จะไม่ได้เหมาะกับสายตาเราขนาดนั้นนี่ก็ปรับ manual ก็มีข้อดีค่ะ เลือกธีมได้นะเป็น light theme dark theme หรือจะให้เป็นโหมด auto ก็ได้ แล้วก็ในส่วนของตัวจอที่หน้าคนขับนะตัว ห้า นิ้ววันนี้ก็ปรับความสว่างได้เหมือนกันอย่างตอนนี้ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะคะปรับ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ก็จะ สว่างแบบนี้ โดยรวมเนี่ยตัว interface ของการใช้งานอะเชงรู้สึกว่าเมื่อเทียบกับ รถแบรนด์อื่นๆที่เราได้ลองมาค่ายอื่นด้วย อันนี้ถือว่าค่อนข้างง่ายแล้ว ค่อนข้าง intuitive นะคะ คืออย่างเราจะฟังเพลง เราจะเชื่อมบลูทูธก็เข้าเพลงไปเลย ไม่ต้องไปหาเข้า setting ก่อน แล้วก็ไปหา device เพื่อแบบต่อบลูทูธอะไรแบบเนี้ย หรือ จะจัดการ setting ต่างๆเรื่องรถก็กดที่รถ แล้วก็ลองหาดูเมนูไม่ได้มีอะไรมากมายอยู่แล้ว ค่อนข้างง่ายนะคะ แล้วก็มีที่จำเป็นเนี่ยหาเจอง่ายแล้ว สองฝั่งฝั่งนี้ฝั่งนี้ การใช้งานง่ายเลย แล้วก็โหมดของการปรับ หน้าจอแนวตั้งแนวนอน อันเนี้ยถือว่าดี แล้วคิดว่าในชีวิตจริงก็น่าจะได้ใช้แล้ว เพราะว่าบางบางโหมดเราก็อยากจะดูเป็นแนวตั้งบางโหมดเราอยากดูเป็นแนวนอน ระบบทัชสกรีนอะไรต่างๆ sensitivity ค่อนข้างโอเคเลยนะคะ ก็คือเวลาเรากดคลิกหรืออะไรก็ตามเนี่ย มันจะ ทำงานทันทีนะคะ ไม่ได้มี delay อะไรเยอะ ก็ประมาณนี้